การประชาสัมพันธ์ข่าวกิจกรรมของโรงเรียนนะครับ สังกัดสพม.อุทัยธานีชัยนาทนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามารู้จักวิธีการนำข่าวประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน ขึ้นสู่เว็บไซต์ของเขตพื้นที่กันนะครับ ทุกท่านจะสังเกตเห็น QR code นะครับตำแหน่งนี้นะครับ ก็คือกรณีที่ทุกท่านมีข้อซักถามตรงไหนนะครับ ก็จะสามารถที่จะเข้าร่วมไลน์กลุ่ม DLICT ของสพม.อุทัยธานีชัยนาทนะครับ เพื่อสอบถามปัญหานะครับ โดยวิธีการ สแกน QR code เข้าร่วมไลน์กลุ่ม ของกลุ่ม DLICT ได้นะครับ อันดับแรกนะครับ เว็บไซต์ที่เราจะใช้งานในการนำเสนอข่าวกิจกรรมของโรงเรียน มาสู่เว็บไซต์ของเขตพื้นที่นะครับ เราจะใช้ ตัวเว็บไซต์ที่ชื่อว่า spmuncn.obec.go.th นะครับ ตรงนี้นะครับ เว็บไซต์นี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ ทางการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุทัยธานีชัยนาทนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตพาทุกท่านไปที่เว็บไซต์เลยแล้วกันนะครับ เมื่อทุกท่านเข้ามาที่เว็บไซต์ ของเขตพื้นที่แล้วนะครับ ก็คือไปที่ URL ในตำแหน่งนี้นั่นเองนะครับ ทุกท่านก็พิมพ์เข้าสู่เว็บไซต์นะครับ ระบบก็จะพาทุกท่านเข้ามาในส่วนของหน้าต่างของ เว็บเขตพื้นที่การศึกษานะครับ ก็จะมีข้อมูลต่างๆทั่วไปนะครับ โครงสร้างผู้บริหารระบบอิเล็กทรอนิกส์ และก็ลิงก์ต่างๆที่น่าสนใจ นะครับ โดยข่าวสารที่ทุกท่าน จะนำเข้าสู่ระบบนะครับ ก็จะ มาแสดงผลที่ ด้านล่างนะครับ จะเป็น ข่าวสหวิทยาเขตนะครับ สังกัดสพม.โดยจะทำการแยกออกในส่วนของ แต่ละสหวิทยาเขตนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มในส่วนของขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ กรณีที่ ผู้ใช้งานยังไม่ได้ทำการลงทะเบียน ให้ดำเนินการลงทะเบียน โดยสามารถ ทำตาม วิธีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ 1 เลยคลิกไปที่ เมนู Register นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ระบบจะนำท่านมาที่หน้าต่างการกรอกข้อมูลทั่วไปของท่านนะครับ อันดับแรกนะครับ Username ให้ท่านใส่เลข 13 หลักนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารอะไรนะครับ บุคคลที่นำเสนอข่าวจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ ในส่วนของข้อความต่างๆ ตรงนี้ก็ขออนุญาตให้เป็นข้อมูลที่เป็นจริงนะครับ โดยเมื่อเราตรวจสอบแล้วเราจะ อนุญาตให้ท่านนำเสนอข่าวได้นะครับ ชื่อจริงนะครับ last name ก็เป็นนามสกุลนะครับ ตรง first name ตรงนี้จะใส่คำนำหน้าหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ อีเมลจะต้องเป็นอีเมลที่สามารถติดต่อได้นะครับ ผมก็ใส่ อีเมลนะครับ สหวิทยาเขตนะครับ เราสังกัดสหวิทยาเขตใด สมมุติว่าผมสังกัด สหวิทยาเขตธรรมจักรนะครับ ใส่เบอร์โทรศัพท์ติดต่อได้นะครับ ชื่อโรงเรียนนะครับ สมมุติว่าผม สังกัดโรงเรียน ชัยนาท พิทยาคมนะครับ รหัสผ่านนะครับ ระบบแจ้งเตือนไว้ว่า จะต้อง อย่างน้อยนะครับ จะต้องเป็นรหัสผ่านที่ มีความยากระดับปานกลางเท่านั้นนะครับ มีความยากระดับปานกลางเป็นอย่างน้อยนะครับ และตัวอักษรจะต้อง ไม่น้อยกว่า 8 ตัวนะครับ แล้วก็ เราก็ใส่รหัสผ่านไปนะครับ สมมุติ ต้องทำให้เป็นปานกลางให้ได้นะครับ อย่างน้อยนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ระบบก็จะตรวจสอบว่า เราเป็นหุ่นยนต์หรือไม่นะครับ ถ้าไม่ใช่ก็ให้คลิกนะครับ คลิกเครื่องหมายถูกนะครับ ตรงนี้ หลังจากนั้นก็ทำการกดไปที่ปุ่ม Register ได้เลยนะครับ พอเรากดปุ่ม Register เรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบจะทำการประมวลผล แล้วก็ทำการส่งข้อมูลนะครับ ไปยังอีเมลที่ท่านได้ ระบุไว้นะครับ ระบบจะบอกว่า ก่อนที่เราจะใช้งาน User ตัวนี้ได้ คุณจะต้องไปทำการ Confirm อีเมลนะครับ กรุณาตรวจสอบอีเมลเพื่อทำการกดลิงก์ Activation Link ตรงนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมตรงนี้นะครับ ก็คือไปที่อีเมลนะครับ ระบบจะส่งไปยังอีเมลของท่านแล้ว ทีนี้พอเราเข้ามาในอีเมลนะครับ อีเมลแรกที่เราติดต่อ ถ้าเราเช็คใน Inbox ไม่เจอนะครับ กรุณาไปตรวจสอบใน Junk Mail ด้วยนะครับ ก็คือเมลขยะนั่นเอง สังเกตว่าระบบก็จะได้ส่งเข้ามา ในช่องจดหมายเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็คลิกเปิดจดหมายครับ จะระบุชัดเจนเลยว่า จะต้องทำการ Active ด้วยนะครับ Activate โดยทำการคลิกลิงก์ครับ คลิกลิงก์ไปที่ตำแหน่งลิงก์ที่เขาให้มานะครับ แล้วก็คลิกลิงก์1ครั้ง ระบบจะนำท่านไปที่หน้าต่าง Login นะครับ ระบบจะแจ้งเลยครับ เห็นไหมฮะว่าระบบจะบอกว่า Your email was successfully นะครับ confirm เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเข้าสู่ระบบด้วย username password ที่เราได้ตั้งไว้นะครับ ผมก็ใส่เลยนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน หลังจากนั้นก็กดเข้าสู่ระบบครับ พอเรากดเข้าสู่ระบบ ข้อสังเกตง่ายๆว่าระบบเราเข้าหรือยังนะครับตำแหน่งด้านบนนะครับ จะ เปลี่ยนจากคำว่า Register กับ Login เปลี่ยนเป็น Profile และ Logout หลังจากท่านเห็นข้อความนี้แล้วให้ท่านกด Profile ครับ ในส่วนตรงนี้กระบวนการลงทะเบียนก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเราจะมาดูว่าเราจะเพิ่มข่าวได้อย่างไรนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราไปเพิ่มข่าวไปที่เมนูเรื่องครับ ไปที่เมนูเรื่อง นะครับคลิกที่คำว่าเรื่องครับ พอเราคลิกเข้าไปที่เมนูเรื่องนะครับ เมนูนี้จะทำการรวบรวมข่าวต่างๆที่สมาชิก ในแต่ละโรงเรียนได้ นำเสนอข่าว มาให้ท่านเห็นทั้งหมดเลยนะครับแต่ไม่ต้องกังวลนะครับเราไม่สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขอะไรของเพื่อนๆได้เช่นเดียวกันครับเพื่อนๆก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาแก้ไขข้อมูลของเราได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับไปที่คำว่าเขียนเรื่องใหม่นะครับ เขียนเรื่องใหม่นะครับตำแหน่งนี้นะครับเขียนเรื่องใหม่ คลิกหนึ่งครั้งครับ ระบบจะนำท่าน ไปที่หน้าต่างสำหรับการเขียนเรื่องนะครับ โดย ทุกท่านก็เตรียมข้อมูลไม่ว่าจะเป็นหัวข้อข่าว รายละเอียดของข่าวและที่สำคัญก็คือรูปภาพนะครับเดี๋ยวเราจะ ระบบจะนำท่านไปที่หน้าต่างการเขียนข่าวนะครับ ระบบจะขึ้นหน้าต่างของ การยินดีต้อนรับนะครับ Welcome นะครับกรณีที่เราเข้ามาครั้งแรกตรงนี้ก็ปิดการโต้ตอบไปนะครับ อันดับแรกครับใส่ชื่อครับ นะครับใส่ชื่อ การเปิดเรียน 1/2564 โรงเรียนนะครับโรงเรียน ชัยนาท พิทยาคม นะครับ เราก็ใส่รายละเอียดเข้าไปครับ ช่องแรกจะเป็นหัวข้อข่าวช่องที่2จะเป็นรายละเอียดเราก็ใส่รายละเอียดเข้าไปนะครับมีการเตรียมความพร้อม เราก็ใส่รายละเอียด ตามมาตรการ ของ กระทรวงศึกษากระทรวงสาธารณสุข 44 ข้ออย่างเคร่งครัด แล้วก็แล้วแต่ท่านจะใส่รายละเอียดเพิ่มเติม หลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่รูปภาพ ทีนี้วิธีการใส่รูปภาพเราจะทำอย่างไรนะครับ วิธีการใส่รูปภาพไปที่ตำแหน่งเครื่องหมายบวกครับ ตำแหน่งนี้เลย นึกอะไรไม่ออกหาเครื่องหมายบวกนะครับ เป็นการเพิ่มนะครับ เป็นการเพิ่ม แล้วก็คลิกบวกครับ เลื่อนลงมาหาคำว่า Gallery ครับ Gallery กับ Image จะแตกต่างกันอย่างไร Image คือเราจะใส่ได้ทีละ 1 รูปนะครับ Gallery เราจะใส่ได้มากกว่า 1 รูปพร้อมๆกันนะครับ ตรงนี้จะแนะนำให้ท่านใส่เป็น Gallery นะครับ คลิก Gallery ครับ ระบบจะทำการจำลองนะครับ กล่องข้อความให้ว่าตรงนี้คืออาณาเขตของคลังของรูปภาพนะครับ ให้ทุกท่านคลิกอัปโหลดครับ แล้วทุกท่านก็ไปเลือกรูปภาพมานะครับ เราสามารถเลือกได้ มากกว่า 1 พร้อมกันนะครับ สมมุติว่าผมคลิกเลือก 5 รูปภาพพร้อมกัน อาจจะใช้วิธีการ Ctrl หรือกด Shift ก็ได้นะครับ กด Open ครับ ระบบก็จะทำการอัปโหลดนะครับ ประมวลผล แนะนำว่า กรณีที่มีรูปภาพเยอะนะครับ ไม่ควรที่จะอัปโหลดเกิน 20 รูปภาพนะครับ รบกวนให้ทางโรงเรียนใช้วิธีการ 1 เลยนะครับ อัปโหลดรูปภาพไปที่ Facebook ของแฟนเพจโรงเรียนนะครับ แล้วนำลิงก์ของ รูปภาพของแกลเลอรี่ใน Facebook นะครับ มาทำการแปะไว้ในตำแหน่งข้อความตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ระบบกำลังจะประมวลผลนะครับ สมมุติว่า เราอยากจะเพิ่มข้อความหรือว่าลิงก์นะครับ กด Enter ครับ ในตำแหน่งข้อความคิดว่าเป็น Word นะครับ ดูภาพเพิ่มเติม ได้ที่ Facebook Fan Page ของโรงเรียน ทีนี้เราก็จะอำนวยความสะดวกโดยวิธีการทำเป็นลิงก์ฮะ คิดว่าเป็นเหมือน Microsoft Word ครับ คลุมดำครับ แล้วไปที่ตำแหน่งลิงก์ฮะ คลิกลิงก์หนึ่งครั้ง เราก็นำลิงก์มาแปะไว้ตรงนี้ สมมุติว่าผมอยากจะให้ไปที่ facebook.com อย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะมี slash ตามด้วย Facebook ต่างๆนะครับ กด Enter ครับ จบนะครับ เห็นไหมฮะ ลิงก์ก็จะเป็นถือเป็นลิงก์แล้วนะครับ พอเราอัปโหลดรูปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรวจสอบว่า 1 มีชื่อเรื่อง 2 มีรายละเอียดนะครับ แล้วก็ใส่รูปอัลบั้มเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นครับมาที่ด้านขวาครับ คลิกไปที่คำว่าเรื่องครับ เราจะมาทำการตั้งค่าสุดท้ายก่อนที่จะส่งข่าวนะครับพอเราคลิกไปที่คำว่าเรื่องเราจะทำอะไรได้บ้างสิ่งที่สำคัญที่จะต้องทำคือ1เลยครับ รูปประจำเรื่องตรงนี้ก็คือเป็นเหมือนกับรูปหัวข้อข่าวนะครับ ว่าเราจะนำรูปอะไรเป็นหัวข้อข่าวคลิกที่กำหนดรูปครับ กรณีเราจะใช้รูปที่เราอัปโหลดไปแล้วไปเลือกที่คลังสื่อนะครับ ระบบจะนำ รูปภาพที่เราเคยอัปโหลดขึ้นไป นำมาแสดงผลนะครับเราก็คลิกเลือกรูปที่เราจะนำ ไปใช้เป็นหัวข้อข่าวกำหนดเป็นรูปประจำเรื่อง รูปก็จะมาแล้วครับ อีกตัวหนึ่งครับสำคัญ หมวดหมู่ครับ โรงเรียนทุกโรงเรียนจะต้องเลือกหมวดหมู่ให้ถูกต้องนะครับถ้าไม่ถูกต้องผู้ดูแลระบบจะไม่อนุญาตให้เผยแพร่ข่าวนะครับ สมมุติว่าผมอยู่ในส่วนของสหวิทยาเขตธรรมจักรผมก็เลือกข่าวสหวิทยาเขตธรรมจักรนะครับ อื่นๆเดี๋ยวทุกท่านไปศึกษาด้วยตัวท่านเองได้นะครับจะนำเสนอเฉพาะเครื่องมือที่จำเป็นนะครับหลังจากนั้นกดไปที่เมนูเผยแพร่ครับ นะครับ กดเผยแพร่ แล้วส่งให้ตรวจทาน ส่งให้ตรวจทานตรงนี้หมายความว่าระบบจะยังไม่ ขึ้น ระบบจะยังไม่ยินยอมให้ข่าวของท่านขึ้นไปที่หน้าเว็บไซต์จนกว่าผู้ดูแลจะทำการตรวจทานเรียบร้อยแล้วตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับว่า ทำไมส่งไปแล้ว ข้อข่าวยังไม่ขึ้น ในหมวดของข่าวสหวิทยาเขตต่างๆนะครับ จะขึ้นก็ต่อเมื่อแอดมินตรวจทานเรียบร้อยแล้วเราก็ส่งไปตรวจทานเลยครับ ระบบก็จะประมวลผลกำลังบันทึกนะครับกำลังตั้งเวลานะครับ อาจจะรอสักครู่หนึ่งนะครับพอเรากดส่งให้ตรวจทานนะครับถือว่าตรงนี้เป็นเสร็จกระบวนการในการนำเสนอข่าว นะครับ เราก็จะมีเครื่องหมายถูกนะครับระบบก็จะ แสดงปุ่มหายไปนะครับก็จะขึ้นคำว่าส่งให้ตรวจทานอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้ไม่ต้องกังวลเราส่งไปแล้วนะครับเราสามารถ ระหว่างที่ ผู้แอดมินยังไม่ได้ตรวจทานนะครับเราก็สามารถแก้ไปเรื่อยๆแล้วก็สามารถอัปเดตตรงนี้ได้ ทีนี้เรากลับไปดูสิครับว่าข่าวที่เราทำ เราจะไปดูว่าหน้าต่างคลิกตำแหน่งที่ตัว W ครับ กลับไปที่เมนูจัดการ พอเรากลับไปที่เมนูจัดการนะครับจัดการข้อมูลต่างๆนะครับ ระบบก็จะทำการแสดงรายการที่เราได้ เขียนไว้นะครับสังเกตง่ายๆด้านบนเห็นไหมฮะจะมีคำว่าทั้งหมดของฉันเผยแพร่แล้วนะครับ ดูไปที่ตำแหน่งตรงนี้ได้ของฉันนะครับแล้วก็รอนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเสร็จกระบวนการนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะ เป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านที่อยากจะ นำเสนอข่าวต่างๆให้กับเขตพื้นที่นะครับร่วม รับรู้ข่าวสารต่างๆจากโรงเรียนนะครับก็เดี๋ยวพบกันในคลิปถัดๆไปนะครับขอบคุณมากครับ